ขวัญยืนเป็นการแก้เคล็ดปีชงนะครับ
ปิดทอง วัดประชานิมิตร
ขอพี่น้องจงโชคดีมีชัยอายุมั่นขวัญยืนสาธุ
ฮะ
บุญรักษาเทวดาคุ้มครองพี่น้องโชคดี
อ่า
บูชาโฉนดที่ดินซื้อที่ดินซื้อถิ่นที่กำหนดทอดผ้าป่าลอยฟ้ามุงหลังคาด้วยกระเบื้อง กระเบื้องเครื่องมุงบังหลังคาโบสถ์ สาธุคุณน้าคุณน้อง
แถวนี้
คุณลุงคุณป้า ทำบุญทำทาน คุณแม่ก็ไปแก้เคราะห์ สาธุเอาเคล็ดเนาะแม่เนาะให้เราได้เป็นผู้ให้ลงศพแก่ผีไร้ญาติให้แก่คนอื่นนะครับส่วนเราก็ให้มีความสุขความเจริญขออุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตา นะครับ พี่น้องเรามาแล้วก็ได้บูชาดอกไม้ธูปเทียนทองเดินในเลยนะครับเดินเข้ามาทางด้านในเลยนะฮะ เดินมาทาง เต็นท์นะครับกองในการโดมใหญ่
โอ้คนหลาย
ทางด้านทิศใต้โรงโบสถ์ทิศทักษิณนะครับ บูชาดอกไม้ธูปเทียนทองพี่น้องฝั่งทางด้านทิศเหนือก็มีว่างนะครับมีที่ว่าง ไปทางด้านทิศใต้เนี่ยออกเทียนให้แน่นเนาะ ขอบคุณพี่น้องทำบุญลงศพให้มีอายุมั่นขวัญยืนซื้อลงศพให้กับผีและญาติ ให้เรามีความสุขความเจริญวัตโกรวยเงินตราขอใหม่พี่ขอใหม่ทูบหล่นขอใหม่เลย เดินไปขอเอาใหม่ครับขอใหม่ทำบุญลงศพแล้วขอให้โชคดีเด้อเป็นการแก้เคราะห์ให้เราได้เป็นผู้ ตรงนี้จ้ะ อุทิศให้กับผีไร้ญาติต่ออายุให้เราให้เขาเอาไปส่วนที่เป็นของเขาสัพเพเต โรคาพยาธิ อย่าเริ่มริโรคร้ายจงหายสูญสัพเพเตโรคาภัยอาดูล อย่าเพิ่มต้องมีอายุมั่นขวัญยืนแก้เคล็ดต้องแก้เคล็ดปีชง นะครับแก้เคล็ดปีชงปีนี้ได้ถวายลงศพให้กับปีต่อชะตา เสริมบารมีให้ตัวเองนะครับพี่น้อง ทำบุญลงศพนะฮะ ขอให้พี่น้องโชคดี โชคดีมีชัยนะครับอ้าวทอดพระป่าลอยฟ้าทำบุญ
สาธุทีนี้ตั้งใจรับพรเด้อ จัตตาโร ธัมมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง พลังสาธุครอบครัวสมปรารถนามานิยมสมปรารถนาอำนาจสมใจเด้อ สาธุ เรียบร้อยแล้ว สาธุสาธุสำเร็จสมปรารถนาทุกประการครอบครัวครอบครัวกันทุกคนเด้อ
ขอให้โชคดีมีความสุข นะครับอายุมั่นขวัญยืน สัพเพสัตตาอเวลาโหตุ
ก็ปิดทองได้เลยจ้ะไม่ได้เตรียมปัจจัยก็มานั่งรดน้ำมนต์ก่ จะมานั่งรดน้ำมนต์ก่อนแม่ มานั่งรดน้ำมนต์ก่อน
ศรีธัญญาขอให้ท่านผู้บริจาคโลงศพท่านมีอายุมั่นขวัญยืน
มาตรงนี้มาอธิษฐานตรงนี้
เป็นผู้ให้ เมตตา พระโลกาความสุขจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
ปิดทองอีก8ลูกนะ อุโบสถของเรานี่
อย่ามีโรคอย่ามีภัยเด้อไม่ว่าจะเป็นโรคหวัดโรคไอโรคในกระเพาะอย่ามีมาเกาะอย่าล็อกกันละจ้ะ บ่เบาดอกเวิร์นจะได้ยินนะไปบนเบิ่งเราเอง จ้าเรารู้กันสองคนห้ามบอกใครนะว่าเห็น30กรี๊ดเลยอ้าวมากินลงศพไป ทำบุญลงศพนะครับ อักเวลาโหตุ ถึงพระอาจารย์นะลงหน้าทองนะครับเจิมหน้าผากให้มาที่จุดเจิมหน้าผากด้วยนะครับตอนนี้ สาธุหลานสาวคนสวย มาซื้อโลงศพถวายพระขอให้หนูโชคดีนะลูกนะ
มุมสวยมุมสวย
มากับคุณแม่ขอให้บุญรักษาให้หนูมีอายุ